จัดไปหนึ่งคำแจ่มๆ เพราะวันนี้กินเส้นมาม่าไม่ได้กินหมี่เหลืองละ ว้า ไป Have a good day นะพวกมึง อืม อืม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  ไข่ต้ม อ่า ผมไปกินละ ฝนตกเหรอวะ ตอนนี้ฝนตก อืม น่าจะตกหนักเลยเนี่ย เออดีละ ได้กินแบบสบาย
อรุณสวัสดิ์ครับ <laughs> เอ่อ ตอนนี้ สี่ทุ่ม อืม จะพยายามแก้ไข จะพยายามแก้ไข <laughs> เอ่อ See you tomorrow นะแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันพรุ่งนี้ เอ่อ